คลิปนี้นะครับเจจะมาสอนทำรูปต่อกันแบบนี้ครับ ปัดไปซ้ายปัดไปขวาภาพก็ต่อกัน สวัสดีครับเจนะครับ วันนี้นะครับจะมาเป็นคลิปสบายๆเบาๆง่ายๆนะครับอยู่บ้าน ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันก่อน เพราะว่าตอนนี้นะครับช่อง Here's Jae เนี่ยกำลังจะถึง สองแสน Subscriber แล้วนะครับเจก็จะมีอะไรพิเศษมาเซอร์ไพรส์ทุกคนกันด้วยนะครับเริ่มกันก่อนว่าทำไมเราถึงทำภาพแบบนี้นะครับ เพราะว่าภาพส่วนใหญ่ที่เป็นแนวนอนนะฮะ เวลาเราจะลง ไอ จี เงี้ย มันก็จะลงไม่ค่อยเต็มฟีดเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องไป crop ให้มันเป็นแนวตั้งแทน ซึ่งมันก็จะแคบแล้วก็อาจจะได้สัดส่วนที่ไม่โอเคเท่าไหร่ หรือว่าเราจะลงแบบแนวนอนเลย อันนี้ก็ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ภาพเนี่ยมันก็จะเล็กเวลาอยู่ในฟีดนะฮะมีภาพประกอบให้อยู่ด้านนี้ นั่นแหละนี่ก็เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมเจถึงเอาภาพแนวนอนมาหั่นครึ่ง แล้วก็เอามาต่อกันเป็นภาพสองภาพนะครับ แล้วก็ปัดซ้ายปัดขวาเนี่ยมันก็จะต่อกันแบบไม่มีรอยต่อ ไม่มีรอยขอบเลย ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า SEAMLESS MULTIPOST นะครับ สิ่งที่เราจะต้องใช้นะครับก็มีแค่ สอง แอปหลักๆเลยนะครับ ก็คือ Lightroom กับ Instagram ก็เอาไว้ลงภาพนั่นแหละหวังว่าทุกคนจะมีแอป สอง แอปนี้กันแล้วนะครับ ถ้ายังไม่มีก็โหลดกันก่อน เราไปเปิดกันที่แอป Lightroom กันเลยนะฮะ มากันที่แอป Lightroom Mobile นะครับ เสร็จแล้วเราก็ Import รูปที่เราอยากจะทำเป็น SEAMLESS MULTIPOST นะครับอ่ะสำหรับเจ เจเลือกเป็นรูปนี้นะครับ เป็นรูปฟูจิซัง ซึ่งเจไม่ได้ถ่ายเอง แล้วก็ไม่ได้แต่งเองด้วย เป็นภาพจากกล้องฟิล์มของเพื่อนเจนะครับ ชื่อ Jazz ก็ขอมาเรียบร้อยแล้ว รูปแนวนอนเนี่ยส่วนใหญ่น่าจะเป็นสัดส่วนสามส่วนสองกันทั้งนั้นนะครับ ก็จะมา crop เป็นสี่ส่วนสามกันก่อน ก็จะมีเศษเหลือนะครับ ซ้ายขวาเราก็เราก็ต้องเลือกนะฮะ ยอมตัดส่วนนั้นออกหน่อยนะครับ เจขอให้ฟูจิซังเนี่ยอยู่ตรงกลางเลย เสร็จแล้วเราก็กดเครื่องหมายเซฟไปเลยนะครับ แล้วก็ export to camera roll ไปเลย ทีนี้เราก็กด back ไป เราก็ add ใหม่อีกรอบนะครับ add รูปที่ crop เป็นสี่ส่วนสามนะครับ พอเอารูปที่ crop เป็นสี่ส่วนสามมาแล้วนะฮะ เราก็กด crop อีกรอบนะครับ แล้วก็ไปกันที่ custom นะครับ ขยับมันหน่อย ขยับมันให้เป็นแนวตั้งนะฮะ แล้วก็เลือกไปที่สองส่วนสามนะครับสองคูณสาม อ่า ประมาณนี้เราก็เลือกให้มันอยู่ซ้ายสุดของภาพเลยนะครับ กดไปที่เครื่องหมายติ๊กถูก โอเค อ่ะ ทีนี้เราก็ได้รูปด้านซ้ายแล้วนะครับ กด save ไป export to camera roll เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ crop นะฮะ รูปเดิมเลย ไปที่ crop แล้วก็ขยับไปที่ขวาสุด ขวาสุดนะครับ มา มาแล้ว กดติ๊กถูกเหมือนเดิม กด save export to camera roll เหมือนเดิม ทำเป็นภาพแนวนอนก่อนสี่ส่วนสาม แล้วก็ทำเป็นภาพแนวตั้งสองส่วนสาม สองส่วนสาม นะครับ อ่ะ ไปอันที่ Instagram นะครับ เจจะลงรูปนี้นะฮะ ก็ปรับขยายออกมาก่อนนะ ขยายออกมาให้มันเป็นอัตราสี่ส่วนห้านะครับ ใน Instagram มันจะปรับให้อย่างนี้แหละนะ ตรงนี้นะครับสำคัญมาก มันเป็นข้อเสียของการที่เราทำในมือถือนะครับ ก็คือเราต้องเลื่อนบนสุดหรือว่าเราเลื่อนล่างสุดเท่านั้นนะครับ เราจะมาครึ่งครึ่งกลางๆเนี่ยไม่ได้นะ เพราะว่ามันยากมากที่จะทำให้ภาพเนี่ยมันต่อกันตรงกันเป๊ะๆนะครับ เราก็ต้องเลือกเอานะว่าเราจะบนสุดหรือว่าล่างสุด ในที่นี้จะขอเลือกเป็น ล่างสุดแล้วกัน แล้วเราก็กดตรง multi post ไปครับ เสร็จแล้วรูปที่สองนะครับทำเหมือนกันเลย ขยายออกมาให้มันสุดก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปให้เป็นล่างสุดนะครับ กด next อ่าตรงนี้เราก็มันก็จะ preview ให้ดูคร่าวๆนะครับ ไม่เป็นไรเรากด next อีกรอบ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ เราก็มากดกันที่มุมขวาบนนะครับ มาเช็คอีกรอบ ต่อกันเป๊ะ เป็นไงฮะ นี่แหละ SEAMLESS MULTIPOST นะครับ ก็จะเป็นภาพฟูจิซังแบบเห็นชัดๆ เห็นรายละเอียดชัดๆ เลย เท่านี้เอง แล้วก็กดแชร์ลงโพสต์ได้เลยปกตินะครับ จบแล้ว ง่ายๆ แค่นี้เองนะครับสำหรับการทำภาพ SEAMLESS MULTIPOST นะครับ มันก็ทำได้มากที่สุด สอง รูป ถ้าทำมากกว่านั้นนะครับ ใน หนึ่ง รูปเนี่ย หนึ่ง รูปแบ่งเป็น สาม โพสต์พูดผิด หนึ่ง โพสต์แบ่งเป็น สาม รูปอย่างเงี้ย อันนี้ต้องไปต่อกันในโปรแกรม Photoshop นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสอนในอนาคตนะครับ ถ้าคลิปนี้ยอดวิวดี มีอะไรอยากรู้อะไรเพิ่มนะครับ มาคุยกันต่อที่คอมเมนต์ด้านล่างเลย วันนี้ไปแล้วนะครับ ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย